ขยี้ตารัวรัวนัทมีเรียโพสต์ภาพฉลองวันเกิดในวัย ห้าสิบ กะรัตโสดแล้วยิ่งทวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก้าวเข้าสู่วัย ห้าสิบ กะรัตแบบเต็มตัวสำหรับนักร้องสาว นัทมีเรีย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพ แอท ไมเรียเบเนเดติพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Happy Birthday to me ขอขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะคะ ซึ่งภาพที่นัทมีเรียโพสต์บน ไอ จี เรียกได้ว่าสวยแซ่บจนถึงกับขยี้ตารัวๆ เรียกได้ว่าเธอยังสวยเหมือนถูกสตาร์ฟไว้ไม่หลังจากโพสต์ภาพนี้ออกไปก็มีเพื่อนพ้องรุ่นน้องในวงการเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับนัทมีเรียเป็นจำนวนมากอาทิ เช่น แอปทักษอร ศรีริต้าเจนเซ่น กิ๊กสุวัจนี หญิงรฐา มีเรียอเล็กซานดราเบนเนเดตตี้ เกิดวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ชื่อเล่นนัทเป็นที่รู้จักในชื่อนัทมีเรียเป็นนักร้องและนักแสดงลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์นัทมีเรียเป็นบุตรของบรูโน่เบนเนเดตตี้ชาวสวิสอิตาลีและจินดาเต็งมีสี สำเร็จการศึกษาในคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์เอกการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะความที่ไม่มีประกอบกับมีเรียเป็นชื่อที่หลายๆคนมักจะเรียกผิดเธอจึงตั้งชื่อเล่นเองและกลายเป็นนัทมีเรียอย่างในนัทมีเรียเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการตามเพื่อนที่เป็นนางแบบไปลองทดสอบหน้ากล้องดู ในขณะที่มีอายุเพียงและผลงานชิ้นแรกคือการถ่ายโฆษณาแครีนโลชั่น พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และตามมาด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารวัยจนกระทั่งปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นัทมีเรียได้รับโอกาสจากบริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ให้แสดงเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตฉลุยโครงการสองคู่กับสุรศักดิ์วงไทยพระเอกชื่อดังในยุคนั้นทำให้ชื่อของนัทมีเรียเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนจึงทำให้มีผลงานออกมาอีกหลายเรื่องอาทินัดกับผีตอนสี่ทุ่มป้อสำหรับบางวัน สมองกลอัจฉริยะแต่ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับนัทมีเรียเป็นอย่างมาก เร็วกว่าใจไกลเกินฝันคู่กับเพนเพชรเพนกุลซึ่งทำให้นัทมีเรียได้รับรางวัลตุ๊กตาเงินสาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นัทมีเรียเป็นหนึ่งในสี่นักแสดงวัยรุ่นที่ได้แสดงละครเรื่องน้ำใสใจจริงซึ่งเป็นการรวมตัวของนักแสดงได้แก่สอนรามเทพพิทักษ์สมชายเข็มกลัดแคทริยาอิงลิชและนัทมีเรียซึ่งรับบทบาทอ้อมพรสาวห้าวทอมบอยที่โดนใจถือเป็นผลงานการแสดงทางโทรทัศน์ที่แจ้งเกิดให้กับนัทมีเรียและนัทมีเรียได้เริ่มต้นร่วมงานกับค่ายแกรมมี่จากการเป็นนางเอกเหนื่อยไหมของซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยธงชัยแม็กอินไตและได้ร่วมงานกันอีกครั้งในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดตอนอยากเห็นเป็นอย่างในฝันหลังจากคอนเสิร์ตครั้งนั้นทำให้นัทมีเรียได้รับการชักจูงจากเรวัตพุทธินันท์ให้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินของ